ถ้ากูหมดตัว อาม่ามึงก็ไม่มีเงินรักษาเหมือนกัน แจ็ค มึงฟังกูนะ กูกับมึงเป็นครอบครัวเดียวกัน ถ้ากูหมดตัว อาม่ามึงก็ไม่มีเงินรักษาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไง มึงต้องจับอิโรเซ่มาทำเมียให้ได้ เพราะนั่นคือทางรอดทางเดียวของกูและมึง มึงเข้าใจไหม กูถามมึงเข้าใจไหม ครับ กูให้เวลามึงจับอีโรเซ่ให้ได้ภายในเดือนนี้ เพราะการประชุมครั้งหน้าอีโรเซ่จะได้ช่วยต่อรองค่าเช่าเถียงกูให้กลับมาเหมือนเดิมได้
แต่ว่ามันจะดีเหรอครับ ที่จะต้องไปหลอกโรเซ่แบบนั้น
รายงานความคืบหน้าให้กูฟังทุกวัน เข้าใจนะ